นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกันใส่ปุ๋ยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ออกนะครับใหญ่
ต้นปีปลายปี
เป็นปู่เฝ้า ต้นปีปลายปีด้วยนะครับ
ใส่ปุ๋ยก็ได้
กินก็กินน้ำหมูนะครับนอกบ่ให้ผลผลิตนี่แหม เอาเลยครับผมกรีดให้ทางบ้านดูหน่อยครับ
คันบ่ให้มันกินไปอีตนมันน่ะนะว่าถ้ามันขึ้นว่าซั่น
สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมเล็กๆฟาร์มออร์แกนิกนะครับอยู่กับผลิตภัณฑ์เอมี่อะมิโนนะครับวันนี้ก็มาทำการลงพื้นที่สวนยางในจังหวัดสกลนครนะครับอำเภอวาริชภูมิ วันนี้จะมาทำการทดสอบแก้ไขปัญหาหน้ายางตายนึ่งนะครับ หรือว่าปัญหาที่ต้นยางพารานะครับกรีดไปเป็นระยะเวลานานแล้วน้ำยางหยุดไหลนะครับ วันนี้จะมาทำการแก้ไขให้กับพี่น้องสวนยางพารานะครับ บ้านแป้นอำเภอนะครับวาริชภูมิ จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมวันนี้เป็นเคสแรกนะครับ วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับแล้วก็ทำการอธิบายขั้นตอนวิธีการรักษาหน้ายางตายนะครับ อีกสักครู่ติดตามชมครับ ประมาณ 9 ปีแล้ว 9 ปีเกือบจะ 10 ปีแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะก็ 9ปี จ้ะ
คราวนี้ปัญหาน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันทุกสวนเลย ก็คือปัญหาที่เกิดกับต้นยางนะครับ ไม่ทราบว่าที่สวนนี้มีปัญหาหน้ายางตายบ้างไหมครับผม
มีค่ะมี
เยอะไหมครับ
จ้ะหน้ายางตายหนึ่ง
ถึง 10 ต้นไหม
กว่า
ว่า <laughs> ซึ่งปกติแล้วผมลืมถามว่า พันยางที่สวนนี้พันอะไรครับผม
600เปลือกดำ
600 เปลือกดำนะครับ
ปน251
ต้นยางนะครับที่ปลูกทั้งหมด คิดว่านะครับ มีปัญหาหน้ายางตายถึงไหม100 ต้น
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
จ้ะไม่ถึงไม่ถึง
หนึ่งจำได้ไหมครับว่า1 ไร่เนี่ยเราปลูกยางประมาณกี่ต้น
90ได้นะพ่อเนาะ90ต้น
โอ
เอ้ไร่
แต่ปลูกชิดนะครับปลูกชิด
จ้ะไร่ละ90
โอเคครับ ก็ปัญหาหลักของชาวสวนยางนะครับ ก็คือปัญหาหน้ายางตายนะครับ ผมแล้วก็มีปัญหาเปอร์เซ็นต์ยางน้อยไหมครับ หรือว่า ต้นที่กรีดไปแล้วออกไม่เต็มเส้น ไม่เต็มแผลมีไหมครับ
มีค่ะมี
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
จ้ะมี
ครับวันนี้ก็ ผมนะครับผม เล็กๆฟาร์มออร์แกนิกนะครับกับผลิตภัณฑ์เอมี่อะมิโนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ รักษา ต้นยางที่มีปัญหาหน้ายางตายนึ่งนะครับ ผมขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ติดตามชมครับ ครับเราจะทำการทดสอบทั้งหมดก็ประมาณ 5 ต้นนะครับต้นแรกนะครับ เราจะให้เกษตรกรเจ้าของสวนนะครับกรีดให้ดูว่าน้ำยางไม่ไหลจริง ๆ นะครับเดี๋ยวเชิญคุณพี่กรีดเลยครับ
ตาก็ยังบ่ดี แว่นก็บ่ได้ใส่มาเขาสิว่าบ่แม่นคนตัดยาง ว่าหน้าอันนั้นมันเนาะ
อีกสักมีดครับอีกสักมีด
ไม่มีเลย
มิดซีรีนะครับ
มิดจีรี
ภาษาบ้านเฮาก็มิดซีรี
เนี่ยบ่มีเลยตายแต่ปีกาย
จากสภาพนะครับผม ก็คือ บ่ออกนะครับบ่เห็นเลยไม่ออกทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ
อันนี้มันเปลือกเก่าแล้วนะที่มันออก
เปลือกเก่านิดนึงนะครับผม
เปลือกปังทุน
ก็ ต้นที่หนึ่งนะครับให้คุณพี่เกษตรกรนะครับหมายไว้ซะก่อนในทำการกระบาดนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นต้นที่สองนะครับมี ลักษณะเปลือกแตกนะครับผม แล้วก็เป็นต้นใหญ่ด้วยนะครับต้นนี้ก็ ดูซิว่าจะมี ปัญหาหน้ายางตายเหมือนกันไหมนะครับจะเป็นต้นที่สองที่เราจะมาเทสนะครับ
แม่มันออกอยู่บ่
โอเคเป็นต้นที่สองนะครับเดี๋ยวให้คุณพี่เกษตรกรกรีดให้ดูหน่อยครับว่าไม่ออกจริงๆครับเอากรีดซ้ำอีกทีหนึ่งครับผม
เนี่ยเหรอ
พยางหน้าตายเนี่ยกรีดจำแกนมันก็บ่ออกแล้วนะครับเนาะ
แม่น
ครับ
คือไม่ออกเนาะ
ไม่ออกนะครับต้นที่สอง
เก่า
นี่นะครับเปลือกแตกแล้วก็มีปัญหาราเส้นดำนะครับผม โอเคตัดให้หน่อยครับ กระบาดหมายไว้จะได้จำได้ โอเคต้นที่สองนะครับ นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกันใส่ปุ๋ยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ออกนะครับใหญ่
ต้นปีปลายปี
เป็นปู่เฝ้า ต้นปีปลายปีด้วยนะครับ
ใส่ปุ๋ยก็ได้
กินก็กินน้ำหมูนะครับนอกบ่ให้ผลผลิตนี่แหม เอาเลยครับผมกรีดให้ทางบ้านดูหน่อยครับ
คันใหม่มันกินไปอีตนมันน่ะนะว่าถ้ามันขึ้นว่าซั่น
นี่แหละครับเขาเรียกว่าเกษตรกรเราอยู่กับความหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือว่าผลผลิตทุกอย่างนะครับอยู่กับความหวัง
ออกซะนี่นั่นได้ยิ้มออกเฮาตัดไปก็บ่ใช่ว่ามีน้ำยางเลยนะ
อันนี้ก็ถ้าภาษาชาวบ้านออกคือออกหัวเนาะออกมาเต็มเส้นนะครับผม
เฮาตัดไปก็บ่มีดอกมันก็ออกตามนี้แล้วยิ้มออก
ครับ ออกหัวกลางท้ายบ่ออกนะครับเนาะ มันก็บ่ได้ไหลพอได้ไหลซ้ำเนาะ
บ่ออกดอกตัดไปก็บ่ออก
ครับ โอเค ก็มีราสีชมพูด้านนอกนี่นะครับเนาะแล้วก็ เห็นมันจะเป็นเส้นราดำนะครับ
พูดหลายๆได้อยู่สูง
ใช่ครับผม
เริ่มต้นของข่อยนั่นน้ำยางไหลออกมานั่นก็เป็นสีชมพูออกมาในน้ำยางเลยเด้
ครับ
ครบหัวผมแล้วสีงามแล้วว่ะสีชมพู
เดี๋ยวได้ผลผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเหตุใดถึงเป็นราสีชมพู
เนี่ย
อันนี้เป็นต้นที่ 4 นะครับ ว้าว่าแม่นอันเพิ่นกรีดทั้งเทิงกับออกใต้กับออกกันนี่เนาะ
<laughs> นำเบิ่งเบิด
ถ้าต้นนี้นะครับออกนี่ให้พี่น้องเกษตรกรชาวอีสานแล้วก็ชาวสวนยางพารานะ เด้อครับ ซื้อไส้รถไม่ต้องเทสหรอกครับ เสื้อผม ดูหน่อยครับว่าออกหรือบ่ออก เขาบอกว่าการลงไปเทสหรือว่าทดสอบรักษาหน้ายางตายนี่ต้องเอาแผลเดิมครับผมอย่าเปลี่ยนแผลใหม่ อย่าเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะออกนะครับ ตอนถ่าย แต่พอ กลับไปแล้วมันก็บ่ออกครับ ถ้าจะรักษาได้ดีจริงๆ ต้องเป็นแผลเดิมนะครับผม
เอาจั่งซี้ละ
ไม่ออกนะครับ
เออ
เดี๋ยวคุณพี่กางกระบาดให้เนี่ยครับ โอเค ต้นนี้ก็ปัญหาของเขาก็คือออกไม่เต็มเส้น เมื่อกี้นี้พี่ผู้ชายบอกว่าอ
เส้นต้น
อกหัวออกกลางไม่ออกท้ายออกนะครับเดี๋ยว
ขายที่แล้วก็มีจัก
ให้คุณพี่ผู้หญิงปิดเลยจ้า
โอ้ยมันสิเป็นนำมันต้นมันโยกบ่พ่อ
อันนี้ก็แง้มเลย หัวน่ะ
แม่นก็ส่ำนี้แหละ
ลาเส้นดำเยอะนะครับเนาะ
งั้น
เพราะว่าเปลือกมันตายลมมันอยู่
ครับ
เส้นดำกับเส้นแดงมานำกันเลย
เห็นบ่นะ
ส่ำนั้นล่ะ
เออแง้มแล้วบัดนี้แง้ม
เบิ่งคือต้นพุ่น
นี่ละนี่ ตัวกระตัดประจื้อ
มีเยิ้มๆออกมาแต่ก็ไม่ไหลเต็มเส้นนะครับเนาะ โอเค ก็ ทั้งหมด 5 ต้นนะครับ
แล้วถ้านั่นมันสิเต็มบ่น่ะนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผสมหัวเชื้ออะมิโน
20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ อันนี้คือแกะขวดใหม่เลยเด้อพี่น้องค่ะแกะขวดใหม่เลยจ้าเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสลิงนะคะ เป็นอุปกรณ์เนาะที่ใช้ ก็จะขึ้นมา 20 ซีซีนะคะ นี่ค่ะ 20 ซีซีตัวนี้จะเป็นน้ำหมักเข้มข้นเลยเนาะเราก็จะฉีดลงไปในน้ำที่เตรียมไว้นะคะ 20 ลิตร เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ตัวนี้นะคะคนคนให้เข้ากันนะพี่น้องค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการผสมนะคะ
ครับเราก็จะทำการฉีดพ่นนะครับ การฉีดพ่นก็คือเราจะฉีดสุดปลายมือนะครับ ลงถึงบริเวณโคนต้นนะครับ ให้ สำหรับต้นที่หน้ายางมีปัญหาหน้ายางตายนะครับ เราจะฉีดให้ชุ่มหน่อยนะครับ ครับสำหรับต้นที่หน้ายางตายนะครับ ผม หลังจากที่เราฉีดพ่นบริเวณเปลือกแล้วและโคนต้นแล้วนะครับ เราขุดหลุมนะครับ ประมาณ 5 จุดนะครับ บริเวณกึ่งทรงพุ่มของต้นน้ำยางต้นยางนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำยางนะครับเอาน้ำอะมิโนนะครับเอมี่อะมิโน 20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เติมเข้าไปประมาณนะครับ 1 ถ้วยยางนะครับ ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอยัง
อืม จริงๆไม่เคย จริงๆมันขาดเลย ก็เป็นจริงๆนี่เหมือนหลาย
โอ้ยต้น
ก็นั้นนี้
มันอันนั้นหลายๆยังสิร่วมอยู่
<laughs> กิโลก็ที่อยู่บ่
เอามันเกินไหม มันเกิน
เฮ็ดหลายเทื่อเอานะมันเฮ็ดหลายเทื่อเอา
อืม
ยังบ่โลภอยู่
<laughs>
แต่ตามกินซื่อๆ
มันมามันใส่มันใช่มันจะมันจะโลภ ยัดแต่มันมาโลภเลย
อยาก อยาก อยากงามหลายบัดตายซ้ำคือเข้ามา
เออจึงงานเราตายทำไม
นี่มันสิสู้ตัวนี้
<laughs> คิดสูตรมัน
มันคือยาขยาอยากขยาเสื้อหลังตายไว้
แฮ่งหลาย <laughs> แฮ่งดีบ่
เออนั่นนั่นเออ
แม่นอยู่
เราเหงา เราบอกโอ้ได้อยู่
ได้อยู่ แต่มีว่าแต่ว่ามีได้นี่ เสื้อฝืนขึ้นมาจะได้ เป็นอย่างนั้นก็มันมี
แม่นอีหลีเดะใส่เกินนั่นผลเสียเดะเห็นบ่ของเฒ่า
นั่นเลย คนมันก็จะคนสี่เลย
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทดสอบนะครับ การรักษา โรคหน้ายางตายสำหรับต้นยางพารานะครับ วันนี้ก็เรามีนะครับ ผู้ร่วมทดสอบมีสักขีพยานมาด้วย2ท่าน เดี๋ยวใจเพื่อนแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวบอกชื่อกับทางบ้านนะครับว่าชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมกับนายเหรียญไซนะครับเริ่มมาร่วมรายการนำเหรียญไซเวียงกระปังครับ
ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านหนองกุ้งแล้วครับ แต่มาอยู่บ้านหนองแปนครับ
อ๋อบ้านหนอง
มันไม่ทันย้ายมานะครับ
ครับผมก็
มากรีดยางอยู่พีนะครับ
เป็นคณะกรรมการของลานยางด้วย
ครับผม
ครับผม อีกหนึ่งท่านครับผม
สวัสดีครับผมนายพรประเสริฐแก้วไหลอยู่บ้านหนองแปนครับ
ครับ เดี๋ยวถามก่อนมีปัญหาหน้ายางตายเหมือนกันไหม
มีครับมีกันครับ
อ๋อ วันนี้ที่ได้มาร่วมการทดสอบแล้วมีความรู้สึกเล็กๆในใจว่าอย่างไรมันจะคืออยู่บ่ครับ
ก็ผมว่ามันก็คืออยู่นะครับ
ครับผมสำหรับคุณพี่เจ้าของสวนนะครับ เดี๋ยวรบกวนขอเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยครับเผื่อว่าพี่น้องสวนยางพาราของเรานะครับ
เอาเบอร์เก่า
อยากจะทดสอบทดลองนะครับ บอกเบอร์กับทางบ้านนิดนึงครับผม
08
087
087เนาะ2738016
ครับผมก็ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ทางหน้าจอนะครับ แล้วก็ผมนะครับผมเล็กเล็กฟาร์มออร์แกนิกนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0995916599 นะครับ ท่านใดที่มีปัญหาหน้ายางตาย หรือปัญหาเปอร์เซ็นต์ยางไม่ดีนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่านั่นคือต้นทุนของเราในการทำอาชีพชาวสวนยางพาราเป็นปัญหาที่หนักใจนะครับ วันนี้เรามีทางออกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เอมิอะมิโนนะครับน้ำหมักสำหรับพืชเป็นอินทรีย์ 100% ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ ไปทดสอบให้ท่านถึงสวนนะครับ ทั่วประเทศนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้อีก 15 วันข้างหน้านะครับ เราจะกลับมาติดตามผลใน EP ที่ 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube Channel นะครับ เล็ก เล็ก Channel นะครับ แล้วก็เล็กฟาร์มออร์แกนิกนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ